ไม่ได้พูดว่าชอบฮาน่าบอกว่าชอบฮาน่าร่างนี้ชอบฮาน่าที่เป็นแบบนี้แบบ
อืมก็
เวอร์ชันนี้
คือฮานาคนเดียวกันนี่ไง อืม
อ๋อ
ฮานาร่างนี้ก็คือฮานาคนนี้คนนี้คนนี้อืม
เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ฮาน่าเขาเหนื่อยจนเขาไม่พูดเลยเห็นปะฮาน่าเหนื่อยไหมคะ
ไม่น้องเขินน้องเขิน น้องเขินจนแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วเพราะว่าปกติฮานาที่เรารู้จักก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่
ใช่ใช่
อืม
พี่พี่จีพี่จี
แต่ แต่ฮาน่ามีอะไรก็ปรึกษาแม่ก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งตัดสินใจ
นูน่า
อืมให้คุยไปก่อนคุยไปก่อน
พี่ พี่
นูน่านูน่าใจเย็นนูน่าใจเย็นมันยังไม่มีอะไรเลยนูน่าใจเย็นๆ
พี่
รู้รู้รู้
มันยังไม่มีเรื่องใดๆทั้งสิ้นเลยโอ้ยนูน่า
ฉันอะฉัน
ไม่ได้ถามอะไรเลย
มันแค่ไลฟ์มันแค่ไลฟ์
เออฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ฉันแค่ ฉันไว้ใจฮาน่าแต่ฉันไม่ไว้ใจเธอ
อ๋อ
<laughs>
알았어 알았어 알았어
อ่าอ่าอ่า
อ่า
알았어 알 았어 알았어
แวะมาทักทายเฉยๆกลัวนอนไม่หลับแค่นั้นเองค่ะ
ใช่โอ
อื้
ใช่ค่ะเป็นห่วงเป็นห่วง
มเดี๋ยวก็กินยาเดี๋ยวก็กินยาเดี๋ยวก็กินยานอนนอนหลับ
อืมเป็นห่วงเป็นห่วง
อ่
อยู่แล้วกินยานะ
อื
า
ม
อ่ามีอะไรจะ deep talk กับพิมพ์กับจีไหมไหม
<laughs>
มีอะไรจะแบบแชร์กันไหมมีเรื่องอะไรที่ต้องแชร์ไหม
เออ มีไหมมีไหม
อ่า
มีแต่เรื่องที่แชร์ไม่ได้ทั้งนั้นเลย
อ๋อ โอเคได้แต่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องไปรอเราก็คงต้องแบบถ้าอยากรู้ก็ต้องไปกดดูตอนนี้เขาคุยกันสองคนเนี่ยแหละ
เออครับ อืม เออใช่ใช่ใช่เพราะว่ากับฮาน่าคือแบบแชร์ได้ทุกเรื่องเนาะ
อืมอืมอืม ได้ได้ได้
พิมพ์เนาะเออ ใช่ใช่เมื่อกี้เราก็เห็นเราก็เห็นอืม
เออเออเออ
ใช่คุยไม่หยุดเลยคุยไม่หยุดเลยแล้วก็แบบเออไอก็วันนั้นก็คือแบบเออตั้งแต่อายุ14 15คือจำอะไรไม่ได้เลยอันนี้คือแบบพูดซีเรียสจริงๆอันนี้ก็พูดซีเรียสจริงๆเออแบบคือแบบตื่นมาแล้วก็คือแบบนี่คือปีอะไรแบบฉันอยู่ที่ไหนเออ อืมถามหมอว่าแบบปีไหนปีเท่าไหร่แล้วปีไหนวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่คือแบบตื่นมาแล้วก็แบบฉันแบบ
นูน่านูน่า stop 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 นูน่านูน่าจมูกบาน
อืม อ่า
นูน่านูน่าจมูกบานมากเลยอะนูน่า
อ่าใช่ I know I know
แล้วสภาพไอตอนนี้คือแบบยมยมแบบอ่อมยมมากตอนนี้คือแบบไม่หล่อแล้ว
อืมไม่ต่างกัน
ควรต้องแบบ
จริง
ไม่ฮาน่ายังสวยอยู่ไม่เป็นไร นั่นแหละ
งอ
<laughs>
หยอดไม่หยุด
คิดว่าจะได้นอนแล้วก็แบบว่ากำลังจะแบบกำลังจะบิวแบบลาด้อมแองเจิลแล้วก็ อยู่ๆ you guys ก็กดมา
บิ บิวลาดอมเหรอไม่เห็นจะลาดอมเลยอ่ะ
ลาอยู่
<laughs>
เมื่อกี้ไม่เห็นจะลาเลย
ก็เมื่อกี้ก็ บอกฮาน่าบอกฮาน่าไปแล้วว่าชาใจยอชาใจยอแล้วก็แบบเออเดี๋ยวกำลัง
เออ
ไม่แบบฮานะก็บอกว่าแบบโอ้ยแบบพี่เหนื่อยจังเลยอ่ะแบบไม้ก็บอกว่าแบบโอ้เหนื่อยเหรอพี่ไม่เหนื่อยเลยพี่ไม่เห็นเหนื่อยเลย
จะลาด้อมแล้ว
ไม่เห็นเหนื่อยเลยไม่เห็นเหนื่อยเลยอืม แต่พอเจอจีกับพิมพ์คือแบบเหนื่อยทันที
อืม
อืมอยู่ดีก็ง่วง
เออแบบอยากไปนอนแล้วอยากไปนอนแล้วอืมแต่อยู่กับฮาน่าคือแบบพี่ไม่เหนื่อยพี่ไม่เหนื่อย
เออ <laughs> พี่จ
อ่านะ
ี พี่จีพี่
ฮาน่าอ่าฮะอ่าฮะ
<laughs>